โอเคครับทุกคน ก็จะแบบว่ามาแบบรวดเร็วนะ ก็คือไม่ได้อยากไลฟ์หรอกแต่ว่ารู้สึกว่าอาจจะมีแบบบางคอมเมนต์ใดๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับในมันดีหรืออะไรเงี้ยหรือว่าในไทม์ไลน์อะไรเงี้ยคือตอนเนี้ยเรามองว่าสำหรับเรื่องพี่เจตใช่ไหมครับ เรามองว่าก็อยากให้ทุกคนแบบให้กำลังใจกันละกันนะครับ ตอนเนี้ยแบบไม่อยากให้โทษใครอะไรเงี้ย1 2 3 4อะไรเงี้ยครับ ตอนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะต้องเข้าใจกัน แล้วก็ให้กำลังใจกันละกันเนาะไม่โยง1 2 3 4อะไรเงี้ย เห็นมีคนถามแบบ status ผมแบบเมื่อ 2-3 วันก่อนเกี่ยวไหมอันนี้คือบอกเร็วนะว่าไม่เกี่ยวเลย 100% 1,000,000%นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเหตุการณ์ของวันนี้ที่ทุกคนตัดสินใจพร้อมกันนะ แล้วก็ไม่อยากให้โทษใครนะ อยากให้เป็นกำลังใจให้กัน เพราะเชื่อว่าคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ต่อในตอนนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็นะทุกคนก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ตอนนี้อาจจะต้องส่งพลังให้น้องๆกันให้ได้มากที่สุดนะครับ ตามนี้เลย ไปแล้วครับ มาแค่นี้ครับ